สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการคูณนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือสมุดดินสอให้เรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักค่ะ โดยใช้หลักการเดียวกันกับจำนวนหนึ่งหลัก คูณกับจำนวนไม่เกินสี่หลักค่ะ โดยนำจำนวนหนึ่งหลักคูณกับจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยตามลำดับ ถ้าผลคูณในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างก็คือ ห้า คูณ สองหมื่นสามร้อยสิบห้า ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็เขียน สองหมื่นสามร้อยสิบห้า คูณ ห้า นะคะ ให้เขียนในแนวตั้งนะคะเด็กๆ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เรานำห้าไปคูณกับหลักหน่วยก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านะคะ เราก็ใส่ห้าแล้วทดเลขสองไว้หลักถัดไปนั่นก็คือทดเลขสองไว้ที่หลักสิบนะคะ คุณครูก็เขียนเลขสองตัวเล็กๆตรงหลักสิบก็คือข้างบนเลขหนึ่งค่ะ ขั้นที่สองนะคะ นำห้าไปคูณกับหลักสิบนะคะ นั่นก็คือเลขหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้านะคะ และนำห้าไปบวกกับตัวทดสองข้างบนใช่ไหมคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นักเรียนก็เขียนเลขเจ็ดไว้ตรงกับหลักสิบเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ นำห้าไปคูณกับหลักร้อยนะคะ นั่นก็คือเลขสามใช่ไหมคะ หลักร้อย ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้านะคะ เราก็เขียนเลขห้านะคะ แล้วก็ส่วนเลขหนึ่งนะคะ ทดไว้หลักถัดไปก็คือทดไว้ที่หลักหมื่นค่ะ ต่อไปนะคะ นำห้าไปคูณกับศูนย์ค่ะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกตัวทดหนึ่งเป็นหนึ่งค่ะ เราก็เขียนหนึ่งไว้ให้ตรงกับหลักพันเลยนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คือห้าไปคูณกับสองใช่ไหมคะ ได้เท่ากับสิบนะคะ เราก็เติมศูนย์ก่อนนะคะ ศูนย์จะต้องตรงที่กับหลักหมื่นนะคะ หนึ่งเราก็เขียนไว้หลักถัดไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะนักเรียน เราก็เขียนตอบนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นตัวเลขด้วยนะคะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คูณแปดนะคะ เราก็เขียน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม นะคะ คูณกับเลขแปดนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เริ่มคูณที่หลักหน่วยเลยค่ะ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ใส่สี่ทดสอง แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกตัวทดสองเป็นสองนะคะ แปดคูณห้าเป็นสี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่นะคะ หกสิบสี่บวกสี่เป็นหกสิบแปดค่ะ ใส่แปดนะคะ ทดเลขหกนะคะ แปด เก้า เจ็ดสิบสองนะคะ เจ็ดสิบสองบวกบวกตัวทดหกเป็นเจ็ดสิบแปดนะคะ ใส่แปดทดเจ็ดนะคะ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสองนะคะ สามสิบสองบวกตัวทดเจ็ดเป็นสามสิบเก้าค่ะนักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ เราโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ คูณสี่ใช่ไหมคะ วิธีทำนะคะ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ คูณกับสี่นะคะ เราก็เริ่มคูณที่หลักหน่วยเลยค่ะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ เขียนเลขศูนย์เลยค่ะ สี่คูณสามเป็นสิบสองใช่ไหมคะ ใส่สองทดหนึ่งนะคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่บวกตัวทดเป็นห้านะคะ เขียนห้าลงไปเลย สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมคะ แปดบวกสองเป็นสิบค่ะ เราก็จะได้คำตอบก็คือ หนึ่งแสนห้าร้อยยี่สิบค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่ห้านะคะ สี่หมื่นสามร้อยสิบห้า คูณห้า เท่ากับเท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็เขียน สี่หมื่นสามร้อยสิบห้า นะคะ คูณกับเลขห้านะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ เริ่มคูณที่หลักหน่วยเลยค่ะ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสองไว้หลักถัดไปนะคะ ต่อไป ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า บวกสองเป็น เจ็ด นะคะ เขียนเจ็ดไว้ตรงหลักสิบเลยค่ะ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า นะคะ เขียนห้าไว้เลย เลขหนึ่งทดนะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกตัวทดหนึ่งเป็น หนึ่ง นะคะ เขียนเลขหนึ่งเลย ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ นะคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ตอบนะคะ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ของฝากประจำวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า สี่สิบห้า ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาการคูณง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่ฟังยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้ค่ะ หรืออาสามารถไลน์มาถามคุณครูได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ